สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม คนพลัดถิ่นหากินแดนไกลครับ พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับผม ฟาร์มเกษตรเลี้ยงแกะที่อิสราเอลครับ หลังจากเมื่อเช้านี้เขาแยก แกะน้อยตัวผู้ตัวแม่แล้วแหละครับ นี่คือคอกตัวแม่ตัวเมีย คอกตัวเมียกำลังสิใหญ่เป็นสาวครับ เดี๋ยวก็ได้ได้ฉีดวัคซีนหนีบหูตัดขนครับผม นี่คอกตัวผู้ครับ นี่คอกตัวผู้ฮะตัวผู้บ่หลายคือตัวแม่ปานใดครับ ตัวแม่หลายกว่า อันนี้แม่สาวครับกำลังสิใหญ่เป็นสาว อันนี้ก็แกะน้อยเขาจับมาเลิกนมครับผม เลิกนมให้กินหัวอาหาร ตัวใหญ่ประมาณสิบห้าโลยี่สิบโลแล้วครับเขาเลยให้หยุดกินนมครับผมก็สิเหลือซุ้มน้อยอีกอาทิตย์หน้าก็จะได้จับออกเรื่อยๆครับผมบัดนี้เขาก็สิพาพี่น้องไปรับชม แกะตัวเมีย แม่รีดนมกับซุ้มบ่ได้รีดนมที่เขาผสมเทียมแล้วก็มีท้องอยู่ก็มีครับ มีหลายรุ่นวันนี้เขาก็ให้อาหารแล้วก็ให้ยาแล้วล่ะครับก็สิพาพี่น้องมารับชมรับฟังครับผม โอ้พี่น้องเลยเสียงปืนก็ยิงกันอุตลุดเลยครับ ทั้งเสียงปืนทั้งเสียงโดรนทั้งเสียงรถถังครับ ทั้งเสียงจรวด นี่ครับ คือแกะตัวเมียเขาให้อาหารให้ยาแล้วให้หลายๆอย่างสี่ก็บ่มุมแรงนะครับนี่บ่บ่มุมคืนครับ กินเก่งหลายครับนี่ครับเขาให้สองฝั่งซุ้มนี่เขาเน้นหลายนะครับซุ้มเขารีดเอานมไปทำชีสครับผม เพราะว่าเขาต้องการน้ำนมสองคอกนี่ครับต้องการน้ำนมคอกนี่ก็ผสมเทียมแล้วคอกนี่ยังครับคอกนี่เพิ่งออกลูกลูกก็เพิ่งไงที่แยกออกไปเมื่อกี้นี่ครับนี่เพิ่นก็พากันกินเลี้ยงแบบคอกขังแบบบ่ได้ปล่อยครับผม อันนี้ก็รีดนมแต่ตอนเช้าครับ ตอนเย็นนี่บ่ได้รีดครับผมนี่ ซุมนี้เขาอุ่นแต่เช้าไปรอบนึงแล้ว ที่มันตั้งท้องครับ ที่จับลูกติดลูกครับผม ซุมนี้สีดำที่บ่ติดลูกครับนี่เขาสิสเปรย์หลังไว้ พยายามบ่ให้กินหลายครับ เดี๋ยวมันอ้วนครับผม คอกนี่ คอกนี้เขาก็ให้กินตามปกติธรรมดาครับ เน้นหญ้าอาหารบ่ปานใดครับ เพื่อว่าให้อันนั้นเขาสิไปบำรุงตอนที่ท้องใหญ่สิคลอดครับผม นี่คอกนี้ก็มีลูกครับผมนี่เขาก็ให้อันนี้หญ้าตามปกติอาหารปกติครับ อันนี้คอกแม่สาวครับผม ที่เลี้ยงใหญ่มาแล้วเขาก็เบิ่งอายุมัน แล้วเขาก็มาผสมเทียม แล้วเขาก็ปล่อยตัวผู้ใส่ครับนี่โอ้ยเบิ่งไปตำกันพี่น้อง หัวบาดหน้าบาดเบิด ไปซนกันตำกันครับ คอกทางในนั่นเขาเน้นแต่หัวอาหารครับ ให้หัวอาหารหลายที่สุด แล้วฟางหญ้านี่เขาบ่ได้ให้ครับผม คอกตัวผู้คือกัน ตัวอาหารเขาสิผุนอย่างเดียว ไม่กินหญ้าครับวันนี้เขาก็เฮ็ดงานเรียบร้อย รอพักเบรกครับผม สี่โมงแลงเขาสิได้มารีดนมทำโอทีครับ ตอนนี้เขาก็เสร็จภารกิจในการงานเขาไปแล้วก็สิเหลือตอนแลงครับ รีดนมอยู่ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงครับผมทำโอทีครับมื้อนี้ประเทศอิสราเอลก็ยิงกันครับ ภาคเหนือ เสียงจรวดก็แล่นเบิดมื้อเบิดคืนครับ จากหยุดเงียบไปสองสามมื้อ แล้วก็กลับมาใส่กันกับเลบานอนคือเก่าครับ เลบานอนซีเรียครับผม ยิงกันอุตลุดคือเก่าครับผม เมื่อวานเนี่ยก็เสียงหวอเขายิงเข้ามาครับ เขาปล่อยโดรนเข้ามา พอปล่อยโดรนเข้ามาก็จรวดขับไล่ก็ไปทิ่มระเบิดใส่เขา แล้วก็เงียบไปมื้อนี้ก็จรวดแล่นเบิดมือครับผมก็เฝ้าระวังครับผมภาคเหนือ แต่ว่าบ่รุนแรงปานใดดอกครับมันช่วงที่ติดชายแดนก็สิรุนแรงอยู่ครับผม นี่แหละครับ งานเขาก็มีส่ำนี้เขาให้หญ้าเรียบร้อย ปั้นให้เรียบร้อย เลยมาอัปเดต ให้พี่ให้น้องรับชมรับฟังครับผม ผู้ใดสนใจทำฟาร์มแกะ เลี้ยงแกะ แกะเนื้อแกะหยังเลี้ยงแบบนี้ได้เบิดครับ แต่ว่าเขาสิบ่ค่อยมีเวลาไปทางใดพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม คนพลัดถิ่นหากินแดนไกลครับพาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับ ฟาร์มเกษตรเลี้ยงแกะที่อิสราเอลครับ ตัวผู้ก็เมื่อใดบ่สิมาเอา คันบ่วันศุกร์นี่ก็สิประมาณวันพฤหัสครับผม เพราะว่านับไว้สี่สิบตัวแล้วประมาณหกสิบกิโลครับ หกสิบห้ากิโล ต้องการขายด่วนครับ ฝากพี่ฝากน้องสนับสนุนครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม ด้านช่องเขยบ้านเชียงครับผม ช่องนี้มีสาระ มีความบันเทิงพร้อม บ่มีดราม่าครับ ช่องนี้ครับ ตัดต่อคลิป ตัดหยังกับบ่ครับเฮาแบบเพียวๆไปเลยครับผม ตัด นิดหน่อยครับผม อันนี้ก็ตัวผู้เฮารอปล่อยใส่ แม่หลังสีแดงครับนี่ รอให้มัน พักฟื้นจักหน่อย ห้องแง่ๆแล้วแยกตัวผู้ตัวแม่แล้วครับ เอา ไอ้นายนี่ออกมาได้ยังไงเนาะ คลิปนี้ครับบ่มีอย่างหลายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม คนพลัดถิ่นหากินแดนไกลครับ พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับผม ฟาร์มเกษตรเลี้ยงแกะที่อิสราเอลครับ หลังจากเมื่อเช้านี้เขาแยก แกะน้อยตัวผู้ตัวแม่แล้วแหละครับ นี่คือคอกตัวแม่ตัวเมีย คอกตัวเมีย กำลังสิใหญ่เป็นสาวครับเดี๋ยวก็ได้ได้ฉีดวัคซีนหนีบหูตัดขนครับผม นี่คอกตัวผู้ครับ นี่คอกตัวผู้ฮะ ตัวผู้บ่หลายคือตัวแม่ปานใดครับ ตัวแม่หลายกว่า อันนี้แม่สาวครับ กำลังสิใหญ่เป็นสาว อันนี้ก็แกะน้อยเขา จับมาเลิกนมครับผม เลิกนมให้กินหัวอาหาร ตัวใหญ่ประมาณสิบห้าโลยี่สิบโลแล้วครับ เขาเลยให้หยุดกินนมครับผม ก็สิเหลือซุ้มน้อยอีกอาทิตย์หน้าก็จะได้จับออกเรื่อยๆครับผม บัดนี้เขาก็สิพาพี่น้องไปรับชม แกะตัวเมีย แม่รีดนมกับซุ้ม บ่ได้รีดนม ที่เขาผสมเทียมแล้วก็มี ท้องอยู่ก็มีครับ มีหลายรุ่น บัดนี้เขาก็ให้อาหารแล้วก็ให้หญ้าแล้วล่ะครับ ก็สิพาพี่น้องมารับชมรับฟังครับผม โอ้พี่น้องเลย เสียงปืนก็ยิงกัน อุตลุดเลยครับ ทั้งเสียงปืนทั้งเสียงโดรนทั้งเสียงรถถังครับ ทั้งเสียงจรวด นี่ครับคือแกะตัวเมียเขาให้อาหารให้หญ้าแล้ว ให้หลายๆอย่างซี่ก็บ่มุมแรงนะครับนี่ บ่บ่มุมคืนครับ กินเก่งหลายครับ นี่ครับเขาให้สองฝั่ง ซุ้มนี่เขาเน้นหลายนะครับซุ้มเขารีดเอานมไปทำชีสครับผม เพราะว่าเขาต้องการน้ำนม สองคอกนี่ครับต้องการน้ำนม คอกนี่ก็ผสมเทียมแล้ว คอกนี้ยังครับคอกนี้เพิ่งออกลูกลูกก็เพิ่งไงที่แยกออกไปเมื่อกี้นี่ครับ นี่เพิ่นก็พากันกิน เลี้ยงแบบคอกขัง แบบบ่ได้ปล่อยครับผม อันนี้ก็รีดนมแต่ตอนเช้าครับ ตอนเย็นนี่บ่ได้รีดครับผมนี่ ซุมนี้เขาอุ่นแต่เช้าไปรอบนึงแล้ว ที่มัน ตั้งท้องครับที่จับลูกติดลูกครับผม ซุมนี้สีดำที่บ่ติดลูกครับนี่เขาสิสเปรย์หลังไว้ พยายามบ่ให้กินหลายครับเดี๋ยวมันอ้วนครับผม คอกนี่ คอกนี้เขาก็ให้กินตามปกติธรรมดาครับเน้นหญ้าอาหารบ่ปานใดครับ เพื่อว่าให้อันนั้นเขาสิไปบำรุงตอนที่ท้องใหญ่สิคลอดครับผม นี่คอกนี้ก็มีลูกครับผมนี่ เขาก็ให้ อันนี้หญ้าตามปกติอาหาร ปกติครับอันนี้คอกแม่สาวครับผม ที่เลี้ยงใหญ่มาแล้วเขากับเบิ่งอายุมันแล้วเขาก็มาผสมเทียม แล้วเขาก็ปล่อยตัวผู้ใส่ครับนี่โอ้ยเบิ่งไปตำกันพี่น้อง หัวบาดหน้าบาดเบิด ไปซนกันตำกันครับ คอกทางในนั่นเฮาเน้นแต่หัวอาหารครับให้หัวอาหารหลายที่สุด แล้วฟางหญ้านี่เฮาบ่ได้ให้ครับผม คอกตัวผู้คือกัน ตัวอาหารเฮาสิผุนอย่างเดียว ไม่กินหญ้าครับ วันนี้เขาก็เฮ็ดงานเรียบร้อย รอพักเบรกครับผม สี่โมงแลงเขาสิได้มารีดนมทำโอทีครับ ตอนนี้เขาก็ เสร็จภารกิจ ในการงานเขาไปแล้ว ก็สิเหลือตอนแลงครับรีดนมอยู่ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงครับผมทำโอทีครับ มื้อนี้ประเทศอิสราเอลก็ยิงกันครับ ภาคเหนือ เสียงจรวดก็แล่นเบิดมื้อเบิดคืนครับ จากหยุดเงียบไปสองสามมื้อ แล้วก็กลับมาใส่กัน กับเลบานอนคือเก่าครับ เลบานอนซีเรียครับผม ยิงกันอุตลุดคือเก่าครับผม เมื่อวานเนี่ยก็เสียงหวอเขายิงเข้ามาครับเขาปล่อยโดรนเข้ามา พอปล่อยโดรนเข้ามาก็จรวดขับไล่ ก็ไปทิ่มระเบิดใส่เขาแล้วก็เงียบไป มื้อนี้ก็จรวดแล่นเบิดมื้อครับผม ก็เฝ้าระวังครับผมภาคเหนือ แต่ว่าบ่รุนแรงปานใดหรอกครับ คัน ช่วงที่ติดชายแดนก็สิรุนแรงอยู่ครับผม นี่แหละครับ งานเขาก็มีส่ำนี้เขาให้หญ้าเรียบร้อย ปั่นให้เรียบร้อย เลยมาอัปเดต ให้พี่ให้น้องรับชมรับฟังครับผม ผู้ใดสนใจทำฟาร์มแกะ เลี้ยงแกะ แกะเนื้อแกะหยังเลี้ยงแบบนี้ได้เบิดครับ แต่ว่าเขาสิบ่ค่อยมีเวลาไปทางใดพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม คนพลัดถิ่นหากินแดนไกลครับพาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับ ฟาร์มเกษตรเลี้ยงแกะที่อิสราเอลครับ ตัวผู้ก็เมื่อใดบ่สิมาเอา คันบ่วันศุกร์นี่ก็สิประมาณวันพฤหัสครับผม เพราะว่านับไว้สี่สิบตัวแล้วประมาณหกสิบกิโลครับ หกสิบห้ากิโล ต้องการขายด่วนครับ ฝากพี่ฝากน้องสนับสนุนครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม ด้านช่องเขยบ้านเชียงครับผม ช่องนี้มีสาระ มีความบันเทิงพร้อม บ่มีดราม่าครับ ช่องนี้ครับ ตัดต่อคลิป ตัดหยังกับบ่ครับเฮาแบบเพียวๆไปเลยครับผม ตัดนิดหน่อยครับผม อันนี้ก็ตัวผู้เฮารอปล่อยใส่แม่หลังสีแดงครับนี่ รอให้มันพักฟื้นจักหน่อย ฮ้องแง่ๆแล้วแยกตัวผู้ตัวแม่แล้วครับ เอาไอ้นายนี่ออกมาได้ยังไงเนาะคลิปนี้ครับบ่มีอย่างหลายครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ